Paula Lifestyle ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเมนู อ่าเดิมๆ เพิ่มเติมคือหลากหลาย <laughs> นะคะ นี่ค่ะแอปเปิลพลาดไปเก็บมาให้ดูวันนี้นะคะ ที่เหลือจากนกกินพลาจะยำแอปเปิลนะคะอ่าทูน่าแอปเปิลสามสายพันธุ์จะมีอะไร pink Pink Lady แล้วก็มี green นะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งพอล่าไม่ไม่มั่นใจนะเพื่อนมันมีหลายสายพันธุ์มากอยู่หลังบ้านนะคะ เพื่อนที่พอล่าอ่ามีคลิปเล็กๆนะคะ ให้ดูนะคะตอนพอล่าไปเก็บที่เหลือจากนกกินนะคะ อยู่ใต้โคนต้นนะคะพอล่าก็จะมาหั่นอ่าแอปเปิลเป็นลูกเต๋านะคะเพื่อนนะคะ ก็จะมีข้าวโพดข้าวโพดต้มนะคะ แล้วก็จะมีอ่า ผักปรุงรสนะมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ หอมแดง ต้นหอมผักชี และก็พริกซอยนะคะ เพื่อนพระเตรียมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปพระก็จะมาอ่ารวนปลาทูน่านะคะทำปลาทูน่าให้ให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็หั่นสไลด์แอปเปิลแล้วก็สไลด์ข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวพระไปอ่า ทำปลาทูน่าก่อนนะคะ เพื่อนป๋องอยู่นะคะเพื่อน กระป๋องทูน่านะคะ พระก็จะไปผัดให้สุกนะคะ ก่อนอื่นพอล่าก็จะมาหั่นนะคะ หั่นแอปเปิลนะคะ แช่น้ำเกลือนะเพื่อนเพื่อไม่ให้แอปเปิลสีอ่าสีน้ำตาลเนาะให้เป็นสีขาวสดนะเพื่อน แอปเปิลสามสายพันธุ์นะคะพอล่าจะหั่นเป็น ชิ้นพอประมาณนี้นะเพื่อนนะคะ ปีที่แล้วอะดกมากกว่านี้พอล่าไม่รู้จะทำอะไรกิน ก็ไม่ทำ YouTube เนาะก็ไม่ได้เอามาโชว์เพื่อนนะ <laughs> ทีนี้รู้แล้วก็จะเห็นพอล่าทำแอปเปิลเขียวทุกปีแล้วใช่ไหมเพื่อน <laughs> อร่อยติดใจค่ะติดใจนะคะ เมนูนี้นะคะ ตอนนี้พอล่าก็ไปล้างน้ำเกลือออกนะคะ กลัวเค็ม <laughs> จากนั้นพอล่าก็จะหั่นข้าวโพดนะเพื่อน ข้าวโพดนี่หวานหอมพอล่าชอบชอบนะคะ ตอนนี้ก็จะมาทำการปรุงนะเพื่อนอันนี้น้ำยำพอล่านะคะทำสุกเรียบร้อยเลยนะเพื่อนนะคะ น้ำยำสูตรพอล่าเองนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปนะเพื่อน น้ำยำอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ น้ำยำเนี่ยพอล่าปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะคะ แค่ขาดอะไรมาเติมนิดหน่อยแค่นั้นเองก็จะใส่แอปเปิลลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็คนข้าวโพดกับแอปเปิลให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อน หอมแดงนะคะมะเขือเทศนะคะราชินีแห่งมะเขือเทศนะคะ กลิ่นหอมหอมค่ะเพื่อน รสอร่อยมากแค่เติมอ่าน้ำปลานิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ปลาทูน่าเพราะว่าไม่ใส่เยอะนะเพื่อนนะคะ ใส่พริกซอยต้นหอมผักชีค่ะนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้วยเบลเลยอีกแล้วค่ะเพื่อน ยำแอ๊ปเปิ้ลสามสายพันธุ์ พอล่าสไตล์ทำง่ายกินแซ่บนะคะ น้ำยำทำเองนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนวันนี้นะคะ ชิมรสเรียบร้อยค่ะนะคะ สีสันเป็นไงคะเพื่อน น่าทานไหมคะ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกินเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกินโชว์นะคะเพื่อน ไปทานเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you today? I am going to enjoy eating again นะคะ Today I make uh, apple salad with tuna นะคะ Apple salad with tuna ยำแอ๊ปเปิ้ลสามสายพันธุ์กับปลาทูน่าและก็ corn นะคะนะคะ แล้วก็ mix นะคะ หลายๆอย่างผักรวม <laughs> เป็นยำผลไม้แหละเพื่อนนะ เป็นยำผลไม้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบพอล่าก็กดไลค์นะคะ ถ้าคิดว่าใช่ก็กดแชร์นะคะ ถ้า love พอล่าแน่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อน <laughs> ขอแรงใจหน่อยขอแรงใจนะคะนะคะ ยอด sub ยอดวิวไม่ขึ้นเลยนะคะ please <laughs> นะคะ เข้ามาชมพอล่าหน่อยนะคะ วันนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะ กินหนักมาหลายวันเลยนะคะ เนื่องจากข้าวเหนียวหนักมาหลายวันวันนี้ขอ <laughs> ขอล้างลำไส้ล้างท้องหน่อยนะคะเพื่อน <laughs> สุขภาพก็ต้องสุขภาพจริงๆนะ น้ำก็ต้องเป็นน้ำเปล่านะเพื่อนนะคะ มามามาทานด้วยกันนะคะ All เอฟ ซี come to join with me <laughs> มาทานด้วยกันค่ะนะ Welcome อร่อยชิมแล้วสูตรนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวซดน้ำให้กันดูเลยค่ะเพื่อนนะคะยำผลไม้ แอปเปิลสามสายพันธุ์นะคะเพื่อนสุดยอดจริงๆ ชิมเลยฮะ อืม กรอบอร่อยมากๆ ยัมมี่ อืม อืม เปรี้ยวแบบกลมกล่อมมากเพื่อน ไม่ผิดหวังอีกแล้วเมนูนี้ ทุกเมนูพอล่าคิดเองทำเองนะเพื่อนไม่ได้ไปไปลอกไปก๊อปปี้ใครมานะมีอะไรตามวัสดุตามวัตถุที่หาได้นี่แหละค่ะนะคะตามวัตถุที่หาได้ที่พอล่าทำนะคะ อืม อืม เป็นสวนอีกแล้วค่ะ ชอบมากผักนี้ ผักออร์แกนิกเนาะปลูกในน้ำ อืม ไม่ทานแทนอาหารเย็นเลยนะเพื่อนไม่ทานข้าวนะคะ ข้าวบ่ายข้าวเย็นแทนกันเลยค่ะ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกคนเข้ามาดูหนังขายยาพระราดูคลิปพระราจบนะคะเพื่อน ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะให้ประสบผลสำเร็จเร็วๆถ้าคนยังไม่ถึงก็นะคะ พอล่าบอกว่าทำเล่นๆก็เป็นมาจริง เล่นๆกับเลือดตาแทบกระเด็นนะเพื่อนไม่ใช่ง่ายๆนะไลฟ์สดอยู่สามเดือนเหนื่อยมากนะคะ ไม่เป็นคนเลยค่ะเป็นผีและช่วงนั้นนะ <laughs> กรอบ เปรี้ยวกลมกล่อมไม่เปรี้ยวมากซึ่งพอล่าเป็นคนไม่ทานเปรี้ยวจี๊ดนะเพื่อนเปรี้ยวแต่ไม่เปรี้ยวไม่มากนะคะ อันนี้เปรี้ยวกำลังพอดีที่พอล่าชอบมากเลยอ่ะ นี่แหละค่ะถูกใจ <laughs> พอผ่านช่วงไลฟ์สดมาแล้วโอ้ยโล่งมากเลยเพื่อนนะคะ คือมันได้มาเลยมันได้เดินแล้วก็ต้องเดินต่อนะคะจะหยุดก็หยุดไม่ได้ตอนนั้น <laughs> ทำเล่นๆเลยมันมาแบบ มันต้องมาต้องเดินแล้วค่ะนะคะเดินเดินแล้วมาถึงนะคะก็ตอนนี้ก็ ก็โล่งแล้วค่ะนะคะก็ทำคลิปไปเรื่อยๆลงไปทุกวันเนี่ยมีอะไรก็ลงไปนะคะก็ไม่ได้มานั่งเครียดซีเรียสอะไรก็นะคะแต่ก็มีบ้างเราไปหาเพื่อนไม่ไม่ไหวเนาะไม่ทันก็กลัวเพื่อนเราก็อยากไปให้เพื่อนเต็มที่นั่นแหละแต่เราเวลาเราไม่เพียงพอเนาะ อืม พอล่าผ่านกฎ วันที่สิบเอ็ดมกรา นะหนังขยาเข้าสิบเอ็ดมกรา วันที่สิบห้ากุมภา Google AdSense นะนะเขาส่งอีเมลมาบอกว่าเขาส่งพินมาให้พอล่าแล้วให้รอ สองถึงสี่ อาทิตย์นะคะ ล่าผ่านกฎ <coughs> แล้วก็สร้างรายได้แค่เดือนเดียวเอง พอล่าก็ได้ ได้รับจดหมายตอบว่าได้รับพินนะคะซึ่งพอล่าเหรียญพอล่าไม่เคยหายนะเพื่อนบอกตรงๆเลย เหรียญพอล่าขึ้นน้อยแต่ไม่ไม่หายค่ะไม่ไม่หายนะคะ หนึ่งพอล่าก็มี Super Chat Super Sticker มาช่วยเนาะนะคะ ตอนนี้ก็กินรอพิน <laughs> ถ้าพอล่านั่งชั่วโมงหนึ่งพอล่าก็กินหมดนะเพื่อนอร่อย อร่อยมากให้เพื่อนมากินด้วยจริงๆอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนบอกไม่ถูก <laughs> พูดแล้วพูดอีกบอกไม่ถูกอ่ะอร่อยอ่ะ ทานไม่หมดจานใหญ่มากแต่อร่อยมากเลยเพื่อนนะ <laughs> ยำแอ๊ปเปิ้ลสามสายพันธุ์ทูน่านะคะ <laughs> อร่อยมากเลยเพื่อนบอกไม่ถูกอ่ะแต่พอล่าไม่ทิ้งนะเพื่อนนะคะใส่ตู้เย็นได้เพราะน้ำยำเราทำสุกแล้วนะแอปเปิลมันก็สดนะคะมันไม่มีอะไรที่ต้องมีน้ำมะนาวจะทำให้มันเซ็งหรือว่ามันจะบูดเนาะ อากาศมันก็เย็นด้วยนะคะเพราะเราจะเก็บไว้นะคะเผื่อทานได้อีกรอบหนึ่งนะคะมันเยอะและอร่อยอ่ะเพื่อนไม่อยากทิ้งเนาะนะคะอร่อยอะไรเก็บได้แล้วก็เก็บยุคประหยัดนี่ก็รู้ๆอยู่เนาะเศรษฐกิจทั่วโลกเป็นยังไงมีอะไรประหยัดเราก็ประหยัดได้นะคะเพื่อนมีอะไรเราก็กินนะ <laughs> กินเพื่ออยู่กินแล้วอร่อยนะคะแล้วนะคะ save money ในกระเป๋าด้วย <laughs> นะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย